นี่คุณผู้ชมจะกินขนมปังอ่ะร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยให้เขาเถอะแค่ยาแก้ปวดอ่ะก็เอาเรื่องอะนะปวดหลังนะเว้ยเนี่ยรีดไปรีดมาเนี่ย อืม อืมอืมนะ อร่อยอร่อย อร่อย ข้างในนุ่มมากเลยอ่ะอยากฉีกให้ดูอ่ะ แบบนุ่มแบบ นุ่มอย่างเงี้ย ต้อนรับทุกคนนะฮะ สู่ Shopee EAT 'EM ALL กินอยู่กับปากอยากทำกับมือ เมนูวันนี้ที่วีนะฮะ จะเอาขึ้นมาทำเนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นเมนูที่กำลังอยู่ในกระแส ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ ขาว อวบ นุ่ม ละมุน โชคุปังนั่นเองครับ เมนูวันนี้กับ Shopee EAT 'EM ALL นะฮะ วันนี้จะมาลงมือทำกัน เราไม่ได้ทำแบบธรรมดาธรรมดาด้วย จะทำแบบแฟนซีหน่อยเออแบบแรกเนี่ยวันนี้จะเป็นโชคุปังม้าลายกับโชคุปังสี ombre เออหลายๆคนจะไม่รู้ว่าเฮ้ยโชคุปังมันเป็นยังไงอ่ะมาเลยฮะขออนุญาตเบิกตัวโชคุปังของเรานะครับผมอันนี้สั่งมาจาก Shopee Food นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับข้างในก่อนว่าถึงเนื้อ detail texture ข้างในก่อนมันจะเป็นยุ่ยยุ่ยนุ่มๆแป้งด้านนอกเนี่ยจะมี texture ที่บางอ่าเวลาเราฉีกมามันจะเป็นเส้นใยยืดออกมาเลยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเน่เน่เน่เอออย่างเงี้ยอ่าเห็นไหม อย่างเงี้ยนี่ฮะอ่ะมาดูกันว่ารสชาติของโชคุปังเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม หวาน อุ้ยหอมเว้ยแกแต่เนี้ย สำหรับเรานะสีอะมันธรรมดาไปมันไม่ว้าวไหนๆมาแบบ Shopee EAT 'EM ALL แล้วอะขอทำแบบว้าวๆเลยแล้วกันนะครับสองรูปแบบโชคุปัง Shopee EAT 'EM ALL จะเป็นยังไงมาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นอันดับแรกเราใส่อะไรก่อนเราใส่แป้งก่อนใส่เข้าไปสามร้อยกรัมนะฮะต่อด้วย น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลที่จะใส่นะฮะยี่สิบกรัมยีสต์นะครับยีสต์อันนี้เนี่ยหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชาแล้วก็ต่อด้วยหัวนมผงนะครับสิบสามกรัมครับผมเกลือนะครับผมเกลือครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาให้วางเอาไว้คนละตำแหน่งกับยีสต์นะฮะเพราะว่าเกลือเนี่ยจะทำให้ยีสต์เนี่ยทำปฏิกิริยากับแป้งนะได้ไม่เต็มที่นะครับนมเราใช้หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับน้ำเปล่าเจ็ดสิบกรัมนะครับอ่ะโอเคเปิดเครื่องนะครับผมสตาร์ท นี่ตั้งไว้สิบห้านาที ตอนเครื่องปั่นให้เทของเหลวลงไปนะครับนมผสมน้ำ สิบห้า นาทีผ่านไปนะครับผมแป้งของเราเนี่ยเริ่มงวดได้ที่แล้วเราก็จะใส่เนยลงไปนะหลังจากนั้นเนี่ยจะปั่นต่ออีกประมาณสิบนาทีด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนผสมของเรานะครับได้ออกมาเป็นแป้งโดหน้าตาแบบนี้สีสันแบบนี้ขนาดประมาณนี้นะครับพักไว้แป๊บหนึ่งรอไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมเราค่อยมาผสมสีกันแล้วก็จะเป็นยังไงอ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อจ้า แป้งที่เราผสมมาแล้วนะครับผมเราจะมาตัดแบ่งมันครึ่งหนึ่งเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยเราจะทำเป็นโชคุปังลายม้าลายมีสองสีใช่ไหมสีปกติเนี่ยเราเก็บไว้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราจะมาผสมสีให้ดูกันนะครับผมขออนุญาตตัดครึ่งก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยตัดอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เก็บเอาไว้อย่างนี้ อีกครึ่งหนึ่งของเรานะครับผมผงโกโก้หนึ่งช้อนชา สีผสมอาหารหยดสองหยดณจุดนี้ถ้าใครจะทำที่บ้านแนะนำให้สวมถุงมือด้วยนะครับผมโอเค
何？お前はもう死んでいる。
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆใส่ลูก เรียบร้อย อ่ะเราก็จะมานวดกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับนวดจนสีของโกโก้แล้วก็สีผสมอาหารเนี่ยเข้าไปในขนมปังของเราจนแบบทั่วแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพักการนวดแล้วถ้าเรานวดเยอะเกินไปเนี่ยขนมปังเรานี่ได้ออกมาเนี่ยมันจะแข็งส่วนก้อนก่อนหน้านี้ที่เราแบ่งเอาไว้ครับเราก็จะเอาพลาสติกมาคลุมเอาไว้ไม่ให้น้องเขาเนี่ยโดนอากาศเยอะนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะฟูไปก่อนแบบมันไม่ทันกันแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราเอาไว้นะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงขณะเดียวกันพวกเราก็จะพักด้วยเหมือนกัน
One hour later.
หลังจากที่พักเหนื่อยได้สักครู่หนึ่งนะครับผมเราก็จะมาตัดแบ่งแล้วก็มาผสมสีสำหรับสี ombre กันต่อนะฮะต่อจากน้องม้าลายเขาก้อนนี้ของเราเราจะแบ่งเป็นห้าส่วนส่วนละหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมนะครับผมทีนี้จะมาผสมสีกันและสีผสมอาหารสีส้มอันนี้สามารถซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับผมเราจะค่อยๆไล่โทนขึ้นมานะครับอย่างก้อนแรกของเรานี่ใช้แค่จิ้มเดียวจิ้มฟันจิ้มเดียวเท่านั้น นวดเข้าไปให้มันสีส้มเนี่ยมันจะได้กระจายให้มันทั่วๆขนมปังของเรา โดก้อนต่อไปของเรานะฮะเราก็แค่เพิ่มปริมาณสีเข้าไปอย่างเช่นเมื่อกี้นี้วีแตะไปหนึ่งไม้จิ้มฟันอันต่อไปอาจจะหนึ่งไม้จิ้มฟันครึ่งหรือสองไม้จิ้มฟันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแต่คุณจะชอบแล้วกันนะครับมาช่วยกันนวดแป้งดีกว่าทุกคนเย้ มา
A few moments later.
แป้งโดของเราตอนนี้เนี่ยวีทำการผสมสีเรียบร้อยแล้วฮะไล่สีเลยสีอ่อนไปสีเข้มนะครับระดับต่อมาครับเราจะมานวดแป้งรีดแป้งกันนะครับก่อนอื่นนะฮะอืม เท่ป่ะมาครับโดแรกของเรานะครับ พอเราได้ชั้นแรกมาแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่ชั้นต่อไปของเรานะครับ วางทับลงไปเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในพิมพ์และนี่คือพิมพ์ของเราเนาะเรียบร้อย ombre เสร็จแล้วนะฮะมาต่อกันที่ม้าลายนะครับผมอันนี้แบ่งนะฮะตัดแบ่งเป็นแปดส่วนนะฮะแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ลูกนี้ลงแล้วเราก็รีดเนาะทำเหมือนกับ ombre นะครับเมื่อสักครู่นี้ นี่คุณผู้ชมจะกินขนมปังอ่ะร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยให้เขาเถอะแค่ยาแก้ปวดอ่ะก็เอาเรื่องอะนะปวดหลังนะเว้ยเนี่ยรีดไปรีดมาเนี่ย
ลองนั่งดูนะคะนั่งทำเผื่อดีขึ้น
แหมชิ้นสุดท้ายแล้วบอกให้นั่งทำแหม ใจดี นึกขึ้นได้อย่างงี้ นึกขึ้นได้เฮ้ยพี่วียืนนานแล้วนี่ เลยอย่างงี้ อ่ะ พอวางชิ้นสุดท้ายแปะลงมาแล้วเราก็จะย้ายทั้งหมดแล้วรีด นี่ครับผม โชคุปังนะฮะลายแบบม้าลายนี่โอเคเดี๋ยวเราจะรอมันอีกหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วจะเอาเข้าเตาติ้งนะฮะอบกันแล้วจะได้รับทานดูว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการอบขนมปังของเรากันแล้วนะฮะเราต้องมีการอุ่นเตาก่อนนะฮะด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่างนะครับผมรอจนกว่าไฟสีแดงเนี่ยมันจะดับลงแปลว่าความร้อนมันได้ที่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเราก็จะใส่แป้งขนมปังของเราเนี่ยเข้าไปอบได้เลยนะฮะโชคุปังของเราตอนนี้ยังไม่กล้าเรียกโชคุปังนะครับมันยังไม่แบบเสร็จสมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ก็อยากให้ดูหน้าตาเขาซะหน่อยสี ombre ครับผม อันนี้ถือว่าฟูก็น่าจะได้แล้วนะตามเกณฑ์ที่เชฟบอกไว้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่พิมพ์สีม้าลาย มันจะเป็นประมาณนี้ และตอนนี้เตาของเราก็พร้อมแล้วนะฮะขนมปังของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้องพรีโชคุปังลงไปในเตานะครับผมทั้งสองก้อนใช้เวลาอบเนี่ยสามสิบนาทีด้วยกันนะฮะรอกันสามสิบนาทีครับผมมาเริ่ม
Later.
ขนมปังของเรานะฮะเมื่ออบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาวางทิ้งเอาไว้สี่สิบห้านาทีก่อนถึงจะเอาออกมาหั่นได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยขนมปังที่มันร้อนๆเนี่ยเวลาเราเอามาหั่นร้อนๆเลยเนี่ยขนมปังมันจะรุ่ยออกมามันจะไม่สามารถมาเป็นแผ่นได้และตอนนี้เราวางพักไว้สี่สิบห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยนี่ดูน้องเขาดูน้องเขาโชคุปังเวอร์ชัน EAT 'EM ALL คุณดู ombre ดิ โอ้โห อ่ะเราจะเริ่มหั่นแล้ว ป๊าบ นี่คุณผู้ชม ดูสิฮะ ชิมได้เลยไหม
อืม อืมมากนะ อร่อยอร่อย อร่อย เอาไปทำขนมปังแบบแซนด์วิชเนอะแล้วก็แบบเหมือนทานแยมทานเลยฟังรู้เรื่องไหม
ต่อจากสี ombre นะฮะสีที่เรายังไม่ได้ present เลยก็คือนี่ครับ ม้าลายหนึ่ง สอง สาม นี่โอ้โห มา ชิมกันดีกว่า
เฮ้ยนุ่มอันเนี้ย นุ่มกว่าเมื่อกี้นี้ เปลือกเขาจะแบบบางๆหน่อยนะสีเหลืองๆทองแบบนี้นะฮะข้างในนุ่มมากเลยอ่ะอยากฉีกให้ดูอ่ะ แบบนุ่มแบบ นุ่มอย่างเงี้ย ดีมากดีมากอร่อยมากคุณผู้ชม
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมปังโชคุปังนำเข้าจากญี่ปุ่นที่ทำกันเองในรายการนี่แหละนะฮะวันนี้เนี่ยส่วนตัววีนะถามว่ายากไหมหรอคนที่ทำอาหารอ่ะอาจจะไม่ไม่ถนัดเท่ากับคนที่ทำขนมมามากกว่านะอันนี้มันจะมี skill การทำขนมการนวดแป้งการอะไรอย่างนี้นะใครเคยทำคุกกี้บราวนี่มาอันนี้ถือว่าไม่ยากเลยแต่ต้องใช้เวลาในการทำเยอะฮะถ้าอยากลองทำลองทำดูก็ได้เพราะว่าขนมปังที่ทำออกมาโดยฝีมือเราเองเนี่ยเฮ้ยรสชาติอ่ะมันดีกว่านะแล้วก็ให้คนที่เรารักนี่ในช่วงแบบต้นปีแบบนี้นะครับผมแม่วีมีรางวัลมาแจกให้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะแต่ก่อนที่จะไปแจกรางวัลเนี่ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe รายการของเรา Shopee EAT 'EM ALL กันด้วยแล้วกันนะครับผมแม่ใครแชร์แล้วใครกดไลค์แล้วขอให้โชคดีเพราะวันนี้เราแจกสามรางวัลเป็นโค้ดส่วนลดสามร้อยบาทเมื่อซื้อขั้นต่ำหกร้อยบาทเพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะคอมเมนต์มาด้านล่างเลยคอมเมนต์บอกกันเข้ามาว่าคุณเนี่ยอยากจะทำขนมปังโชคุปังเป็นลวดลายอะไรดีแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกเป็นลายนั้นนะฮะเหตุผลเนี่ยสำคัญพิมพ์มาให้โดนๆทีมงานจะได้เลือกไปนะครับผมเอาล่ะครั้งหน้า Shopee EAT 'EM ALL นะฮะวีจะเอาเมนูอะไรมาทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้าคุณมีไอเดียเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ด้วยเช่นกันนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอตัวลาไปก่อน Enjoy Shopping ใน Shopee สวัสดีครับ